รับเกียรติจากท่านคณบดีนะครับ เดินมาดูเองด้วยตนเองเลยนะครับ ตอนนี้ท่าน อยู่ด้านหลังสนามครับ ขออนุญาตท่านคณบดี การต่อสู้เป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ สิ่งที่ตื่นตาตื่นใจ ก็ทีมที่เข้ามาแข่งขันใน ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับทีมที่ ฝีมือทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็กำลังจะ แข่งกันอยู่นี้ก็ นะครับเป็นตัวเต็งทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับทุกทีม ที่มาร่วมการแข่งขัน นะครับ ก็อยากให้มี กิจกรรมตรงนี้ นะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมกันนะครับใน หลายๆทีมแล้วก็หลายๆจังหวัดแล้วก็ ทั้งประชาชนทั่วไปแล้วก็นักศึกษาเราด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็จะทำให้ สิ่งที่เราคิดเราออกแบบ นะครับ ได้ สะท้อนออกมาให้เห็นจริงๆนะครับโดยการ สร้างแล้วก็ เอามาแข่งขันจริงๆนะครับก็ก็จะเป็นเรื่องที่สนุกนะครับ ก็ รอ ชมดูนะครับ
อ่านะครับทั้งทั้งสองทีมมาพร้อมแล้วฮะ
ปีหน้ามีจัดอีกไหมฮะ
ครับ
ปีหน้ามีจัดอีกไหมครับ อ๋อครับ
ต้องขอขอบคุณท่านคณบดีท่านอาจารย์สุภฤกษ์นะครับ คณบดีประจำ วิศวะคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับผม
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่มาร่วมชมการแข่งขันของเรานะฮะ อ่านะครับทั้งหาทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะฮะผมจะจับเวลานะฮะหนึ่งหนึ่งนาทีนะครับเพื่อให้ทั้งสองท่านนะฮะ ทำการทดสอบสนามครับผม เริ่มได้ฮะ
เรามีเวลาหนึ่งนาทีนะครับในการทดสอบสนามนะครับ หรือว่าการ
ครับผม
เตรียมพร้อมหุ่นนะครับผม
ครับผมดูการเคลื่อนที่ของหุ่นนะฮะหุ่นขยับได้ไหมค้อนไปเรื่อยใช้ได้ไหมนะฮะถ้าใช้ไม่ได้ก็ให้แจ้งทันทีเลยนะฮะ โอเค น่าจะโอเคแล้วแหละใช่ไหมครับพี่แบงค์
ครับ เดี๋ยวให้ฝั่งทางโรบคอนะครับ ทดสอบอาวุธก่อนนะครับผม Gen X นะครับ Gen X รู้สึกว่าออกแบบ หุ่นมาได้ดีนะครับ เหมือนว่าจะสามารถพลิกหน้าพลิกหลังก็สามารถขับได้นะครับ อันนี้ดูจากทรงแล้วนะครับ
ครับผม
น่าจะเป็นอลูมิเนียมเกรด ดีเลยนะครับนี่
ครับ เดี๋ยว อ่าปิดเครื่องมือนะครับ ทางฝั่งสีน้ำเงินจะขอเข้าไปเช็คหุ่นสักแป๊บหนึ่งนะครับ
เชิญครับเชิญครับ ระวังนะฮะระวังนะฮะ
วางวางรีโมทก่อนนะครับ
ระวังนะครับระวังนะครับวางรีโมทด้วยนะครับ
วางรีโมทก่อนนะฮะวางรีโมทก่อนนะฮะ ถ้ามีอะไรมาขัดอาวุธได้ก็ดีนะฮะ ระระวังครับระวังครับอันตรายมากครับ
ระวังนะครับ ความปลอดภัยต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ
ใช่ฮะ safety first ฮะตั้งแต่เมื่อวานแล้วฮะเห็นแขน ของ
อันอัน
พิธีกรไหมฮะ
อันอันนี้นะครับ อันนี้ถึงถึงว่า จะ safety first ดีขนาดไหน แต่ถ้าเราไม่มีสัมปชัญญะหรือว่าสตินะครับ
ใช่ฮะ
ก็
ใช่ฮะ
ก็เกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันนะครับในเมื่อวานนะครับผม
พูดง่ายๆคือพี่แบงค์โง่นะครับผม ที่โดนเมื่อกี้นะฮะ
เมื่อวานก็โดนไปสี่เข็มนะครับผม จากอุบัติเหตุ
เย็บ เย็บใช่ไหมฮะ
พันพันครับผมพันครับ
อันตรายมากนะ safety first นะฮะ สำหรับท่านใดนะที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะเชิญเข้ามารับชมความมันของเราได้นะครับผม อ้าว วางวางรีโมทก่อนได้ไหมฮะหรือหรือว่ายังไงฮะ อันตรายนะอย่าเอานิ้วไปแหย่นะฮะ ไม่ใช่แมวนะฮะ
แมวคืออะไรครับ
แมวแมว
แมวครับแมวแมว
อ๋อ
อ่า อันนี้คืออะไรฮะอ๋อขอยอมแพ้นะฮะ อ๋อ
นะครับถ้างั้นทีมโรโบคอนะครับก็ลงมาอยู่สายล่างนะครับผม
ทีมโรบคอนนะครับจะ สายล่างนะฮะจะพบกับไดโนเทคทีม B นะฮะ
ครับใช่ครับผม
นะครับผมก็จะเป็นทางด้านของ Gen X นะฮะ ที่
Gen X ก็บายใช่ครับผม
เข้ารอบต่อไปนะฮะผม ครับผม
โอ้โหถือว่าโชคดีมากเลยนะครับทีม Gen X นะครับผม
ครับผม สำหรับทีมต่อไปนะฮะ
หวานเจี๊ยบเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ฮะทีมต่อไปก็หวานเจี๊ยบเหมือนเหมือนกันฮะ
ใช่ครับ
เอส พี ไอ ซี หวานเจี๊ยบนะครับจะพบกับทีมไดโนเทคทีม
ใช่ครับผม
C นะฮะถ้าหากท่านพร้อมแล้วนะฮะเชิญนำหุ่นของท่านนะฮะมาชั่งน้ำหนักและวัดขนาดเชิญครับ
ครับผม ตอนนี้
โรบคอแพ้แล้วก็ยังมี